ผักทอใจขอเสียงปรบมือกับน้องๆโรงเรียนบ้านชายคลองค่ะ
มาตามาตาเวอร์นานนานเจอชวนตื้อมาดอก
ป้าจ้องไหลแหล่น้องแดงละพี่ยูเน่งเน่งยาแข่งยายอ
ท่อตาท่อตาเวอร์น้องท่อไอ้ของหลงช่องสระอว่าเอวปีและทางดีทางเด็ด เอวปีและทางดีทางเด็ดหรือน้องกลัวผี แค่ละ
แหม บัวน้องเบาจอตะลุยไม่ยากไม่คุยไม่ยากไม่บอก
ท่อตาท่อตาเวอร์น้องท่อไอ้ของหลงช่องสระอ ร้อยน้องเอ้ย จ้องตาจ้องหน้าจ้องตาจ้องบนลางมองหน้าข้าบอก จ้องตาที่ฟ้าไม่ดีลองจ้องจ้องหน้าพี่น้อง ต่อตาต่อตาเวอร์น้องคอยกองลงช่องสระอม
ของดีถึงมีก็ไม่หายอยากให้ตายก็ไม่น่าไม้ออกทำพี่ว่าเดว่าร้อยเข้าใกล้กว่ารีบถอยไปน้อง ท่อตาท่อตาเวอร์น้องคอยทองลงช่องสระอ
แดงตะนองแดงตะนองดอกตะนองทอดอกทอดอกดอกตะนองดอกตะนองแดงตะนองทอดอกทอดอก มาตามาตาเวอร์นานนานเธอชวนตื้อมาดอก
ป้าจ้องไหลแหล่น้องแดงละพี่ยูเน่งเน่งยาแข่งยายอ
ท่อตาท่อตาเวอร์น้องท่อไอ้ของหลงช่องสระอแดงตะนองแดงตะนองดอกตะนองทอดอกทอดอกดอกตะนองดอกตะนองแดงตะนองทอดอกทอดอกมาตามาตาเวอร์นานนานเธอชวนตื้อมาดอก
ป้าจ้องไหลแหล่น้องแดงละพี่ยูเน่งเน่งยาแข่งยายอ
ท่อตาท่อตาเวอร์น้องท่อไอ้ของหลงช่องสระอ
พอดีพี่พอได้หมู่บ้านน้ำลายพอ แล้วน้อง วายรอตอนน้อง
และตาน้องก็มาแล้วพี่จะพาไปดอกตาน้องก็มาแล้วพี่จะพาไปดอก
มีไหมครับ หมดแล้วเนาะขอเสียงปรบมือกับน้องโรงเรียนบ้านชายคลองครับ
อ่ะ ประธานชุมชน
เดี๋ยวเชิญท่านปลัดนะครับระพีพันธ์ได้มอบของรางวัลให้กับน้องแล้วก็เดี๋ยว
อ๋อ ค่ะ
หลังจากนั้นเดี๋ยวเชิญท่านประธานชุมชนและท่านที่หนึ่งนะครับ
ขอเรียนเชิญท่านปลัดระพีพันธ์นะคะปลัดเทศบาลตำบลกำแพงเพชรนะคะมอบของ
ครับมอบของครับ
ขวัญให้น้องๆนะคะ จากโรงเรียน บ้านชายคลอง
ใช่ครับโรงเรียนบ้านชายคลอง
เพราะว่า
โรงเรียนของน้องสองเอง
ศิษย์เก่าเหรอโอ้โหศิษย์เก่า
<laughs> ศิษย์ เก่ามานานเลยด้วยครับ
อืม
ตั้งแต่ครูเออยู่แล้วครูเอยังอยู่อีกนะครับ
เออ
ครูเออยู่แต่รุ่นสองก็ยังอยู่อีกนะ
รุ่นเท่ากันเหรอ
นี่ก็อยู่นะ
น่าแปลว่ากูเอไม่เอเลยขนาดฉันเล่เร็ว
ครับ